ค่ะสวัสดีค่ะ ความจริงตั้งแต่มีเรื่องที่ตะกี้คุณประเสริฐใช้คำว่าสังคมไทยทรุดถอยไปเนี่ยนะฮะ ในฐานะที่เป็นนักเขียนคนหนึ่ง ดิฉันก็ตั้งสติคือไม่บอกอะว่าดีไม่ดีหยุดการใช้ถ้อยคำนะฮะแบบจะไอ้ไอ้เรื่องชวนคนมาทำดีนี่มันเป็นสิ่งที่ดีแต่ไอ้การเถียงกันว่าของฉันถูกกว่าของฉันดีกว่านี่สิมันเป็นปัญหาหนักหน่วงมากในสังคมเพราะเราจะเสียเวลากับการพูดทำไมเราก็ทำซะเลย ด้วยการที่ เอาให้ดูรูป โอเค รูปถ่ายสวยๆเนี่ยเราก็เห็นตามปฏิทินตามฝาบ้านตามทุกหนทุกแห่งนะคะในสื่อมัลติมีเดียต่างๆ แต่ว่าเราสามารถจะใช้มันโดยไม่ต้องพูดเพราะภาพถ่ายเนี่ยเงียบมากนะคะมันจะพูดกับเราก็ต่อเมื่อเราคิดหรือว่านำไปใช้ประโยชน์กลุ่มสหภาพต่อตั้งมาได้ประมาณ หกปีแล้วค่ะก็คือพอๆกับที่เขามีเรื่องมีราวกันเนี่ยเริ่มด้วยการที่ ช่างภาพนะนี่พูดถึงสายศิลปะก่อนปกติจะบ้าประกวดประกวดภาพบ้าเทคนิคเครื่องมืออุปกรณ์เอามาอวดกันเองนะฮะแล้วก็รับจ้างถ่ายภาพถ่ายเวดดิ้งถ่ายรับปริญญาอะไรคือในแง่ของศิลปะนี้แทบไม่มีไม่มีความหมายต่อสังคมเลยในยุคนั้น ยุคนั้นก็คือเมื่อประมาณ หกเจ็ด ปีก่อน แล้วก็ช่างภาพที่เก่งๆก็จะอยู่กันในแกลเลอรี่ในแวดวงเดียวกันเราเราก็เลยนัดประชุมกันแล้วก็จัดนิทรรศการชุดแรกนะคะชื่อตลาดยังไม่วายอย่างที่สิงห์พูดตะกี้นะคะภาพถ่ายใบเดียวมันจะนำไปสู่อะไรเยอะเลย ตลาดยังไม่วายก็คือขอภาพตลาดจากทุกๆคนที่มาร่วมมือกันตอนนั้นก็มีอยู่ประมาณ เนี่ยแค่นี้กลุ่มแค่นี้ แต่เป็นช่างภาพทุกคนนะคะแล้วเราก็ไปจัดในตลาดสามชุกสาเหตุที่จัดก็เพราะว่าตอนนั้น ร้านสะดวกซื้อเปิดโอ้โหกี่พันสาขาทั่วประเทศไทยแล้วร้านโชห่วยแผงลอยในตลาดเนี่ยเขาก็รู้สึกเหมือนกับว่าน้อยเนื้อต่ำใจหรือบางคนก็อยากเปลี่ยนนะคะอยากเปลี่ยนวิถีชีวิตไปเลยรวมทั้งผู้บริโภคด้วยก็เลยเอาไปจัดในตลาดปรากฏว่าได้รับเสียงตอบรับที่ค่อนข้างดีเพราะเป็นปรากฏการณ์ใหม่ เราก็เลยทำต่อ อันนี้อันนี้เริ่มเริ่มเริ่มเข้าเรื่องแล้วก็คือว่า ที่ตลาดโพธารามนะคะถูกทิ้งร้างมาแบบเกือบจะร้างอ่ะมีแต่คนแก่ๆนั่งเฝ้าหน้าบ้านอยู่แล้วเราก็ไปช่วยชุบชีวิตให้กับเมือง ด้วยการที่ไม่ต้องพูดไม่ต้องไปอบรมให้ทำความสะอาดหรืออะไรต่ออะไรใช้ภาพถ่ายนั่นแหละนี่นี่คือตัวเมืองเก่านะไปถ่ายของดีของเขาอันนี้โรงหนังที่ปิดมายี่สิบกว่าปีแล้วก็เอ่อเราก็จะเอาภาพถ่ายสวยๆพวกนี้ไปถ่ายที่โพธารามเลยเอาไปติดนะฮะติดตามมุมต่างๆของโพธารามจนกระทั่งกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ตอนนี้ก็มีทั้งของกินอร่อยทั้งตามบ้านเรือนต่างๆแล้วก็เอาเอาภาพไปแขวนไว้เหมือนกับเป็นแกลเลอรี่ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นกิจกรรมอาสาสมัครนะฮะเอ่อเราก็พยายามไปหาสปอนเซอร์นิดๆหน่อยๆเท่าที่จะใช้อะค่ะ เดี๋ยวต้องพูดเร็วๆแล้วหรือหรืออย่างลับแลก็เป็นชุมชนประเภทเดียวกันอันนี้ชาวบ้านจัดเองเลยอะการมีส่วนร่วมของชาวบ้านเนี่ย พวกเราช่างภาพใช้แค่ฝีมือการถ่ายภาพเท่านั้นนะฮะส่วนการ การบริหารจัดการเนี่ยก็ก็มีแกนนำอยู่ สามสี่ คนซึ่งก็ไม่พ้นดิฉันนั่นแหละค่ะแต่แต่พวกช่างภาพเขารู้ว่าถ้าเขาใช้ฝีมือแล้วก็เอาภาพมาให้เราเนี่ยนะมันจะได้อะไรต่ออะไรมากกว่าค่าตอบแทนเป็นเงิน เราก็จัดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเอ่อเดี๋ยวอันนี้เป็นงานงานชุมชนพยายามจะแยกหมวดให้ดูนะคะว่าเริ่มจากจุดเล็กๆเนี่ยเราทำอะไรได้บ้าง ต่อมาในกรุงเทพเราก็มีหอจดหมายเหตุพุทธทาส นี่คือช่างภาพของเราสหภาพซึ่งจริงๆมีมากกว่านี้อีกวันนั้นเป็นการอบรมถ่ายภาพธรรมะนะคะก็อุบาสกอุบาสิกาที่ไปนั่งฟังธรรมบางทีก็ง่วงบ้างหลับบ้างโดยเฉพาะคนหนุ่มๆสาวๆก็เลยจับมาอบรมถ่ายภาพซะเลย บรรยากาศคึกคักขึ้นเยอะเลยค่ะแล้วก็เขาก็เอาภาพผลงานเนี่ยมาคัดเลือกจัดแสดงโดยใช้ชื่อนิทรรศการว่าธรรมภาพนะคะแล้วก็เอาเอ่อข้อความธรรมะมาประกอบกับสิ่งที่เราทำ เพื่อเป็นการเผยแพร่ธรรมะคราวนี้เราเริ่มเนื้อหอมแล้วเริ่มมีสื่อเริ่มมีการพิมพ์หนังสือหนังสือเล่มนั้นเนี่ยเอาไปวางในเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะก็เรียกว่าขายได้เป็นแสนเล่มเลยเพราะว่าไม่ได้ค้ากำไร เอ่ออันนี้ก็ดูไปเรื่อยๆบอกแล้วไม่อยากจะ ไม่อยากจะอบรมนี่รูปสำคัญในประวัติศาสตร์นะคะซึ่งน้อยคนที่จะมีโอกาสได้เห็นพอภาพถ่ายเผยแพร่ออกไปเนี่ย สาธุชนทั้งหลายก็ได้เห็นคือพิธีลอยอังคารของท่านพุทธทาสภิกขุกลับสู่ อสุญญตาท่านสั่งไว้เลยว่าให้เอาไปลอยให้หมดไม่ต้องสร้างสถูปอะไรบรรจุไว้ เราก็ศึกษาธรรมะไปด้วย คือดิฉันเชื่อว่าการกล่อมเกลาจิตใจหรือการทำทำ ทำตัวให้เป็นคนดีเนี่ยนะมันไม่ใช่อยู่ดีๆตั้งจิตปรารถนาแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเราจะต้องผ่านประสบการณ์ด้วยเพราะฉะนั้นคนที่มาทำงานกับเรากลุ่มสหภาพ หลายๆคนก็ดีบ้างชั่วบ้างแหละใช่ไหม แต่เวลาทำแล้วเขารู้เขาเห็นคุณค่าของสิ่งที่เขาทำแล้วก็ยินดีจะทำต่อต่อไปอานิสงส์มันก็เกิดขึ้น ทางด้านจิตใจก็รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าขึ้นโดยไม่ต้องแขวนป้ายว่าเป็นนู่นเป็นนี่ อย่างกองทุนเพื่อนช่วยเพื่อนอันนี้เป็นกองทุนของเอ่อช่างภาพข่าวนะคะ ช่วงที่เกิดเหตุการณ์รุนแรงทางการเมืองหลายๆ ครั้งเนี่ยจะมีช่างภาพโดนลูกหลงนะคะหลายคนอย่างเราจะเห็นข่าวก็ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของช่างภาพต่างชาติที่เสียชีวิตแต่ช่างภาพไทยล่ะ มีถูกยิงขาทะลุนะคะบางคนก็กระสุนถากไปก็ไม่เป็นข่าวเพราะฉะนั้นเราก็เลยมาจัดนิทรรศการก็ใช้ภาพอีกนั่นแหละจัดจัดตรงตรงนี้เซ็นทรัลเวิลด์แต่ชั้นบนนะคะเพื่อขายเสื้อยืดนี่ไงช่างภาพคนนี้เอ่อคือเนชั่นนะจนบัดนี้ยังต้องใช้ไม้เท้าเดินอยู่เลย เพราะว่าการเป็นช่างภาพสื่อมวลชนเนี่ยไม่มีสวัสดิการในระยะยาวเพราะฉะนั้นก็ต้องเพื่อนช่วยเพื่อนเอาภาพข่าวภาพอะไรต่ออะไรเหตุการณ์สำคัญเนี่ยมาจัดนิทรรศการแล้วก็ประมูลแล้วก็หารายได้กันตรงนั้นเลยนี่อีกคนหนึ่งช่างภาพคนนี้ชื่อเอ๋ตอนนี้ยังนอนเป็นผักอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเลยค่ะคนที่ลงข่าวเรื่องเอ่อเส้นเลือดใน เลือดหลั่งในก้านสมองนะคะแล้วก็หมดสติเป็นเป็นเจ้าชายนิทราไปเลยช่วงนั้นก็มีการกล่าวโทษกันมากมายเรื่องทำไม อะไรนะรัฐสภาไม่ยอมให้รถพยาบาลไปส่งอะไรต่ออะไรมากมายเนี่ยแต่ว่าพอเขาอยู่ในสภาพนั้นแล้วทุกคนก็ลืมหลังจากหลังจากประนามหลังจากบนหลังจากอะไรกันจนหนำใจแล้วเนี่ย เขาก็ถูกลืมแต่ว่าค่าค่าใช้จ่ายที่โรงพยาบาลของเขานะ หนังสือพิมพ์ก็ทางที่ทำงานก็ออกให้ส่วนหนึ่งแต่ว่าค่า อื่นๆนะคะที่ไม่ใช่ค่ารักษาพยาบาลโดยตรงมันก็มีเพราะเราก็พยายามอันนี้ความจริงมีการจัดคอนเสิร์ตหาเงินให้ด้วย แล้วทุกครั้งที่เราจะทำอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย เพื่อนเพื่อนช่างภาพก็จะมาสมทบมากขึ้นมากขึ้นทุกที อันนี้เป็น ภาพถ่ายวันที่ห้าธันวาสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าซึ่งในหลวงเสด็จออกมหาสมาคมนะฮะเเราก็ไปรับอาสาเลยกับ กับ อะไรนะปลัดสำนักนายกไม่รู้ว่าจะอยู่พรรคไหนอะไรก็ตามใจแต่ช่างภาพจะทำให้ฟรีก็แล้วกันแล้วเราก็ได้จัดนิทรรศการนิทรรศการนี้จัดที่ศูนย์สิริกิติ์นะคะไม่ใช่นิทรรศการภาพถ่ายอย่างเดียวเท่านั้น จัดในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ นี่คือตัวอย่างภาพที่เราถ่ายมา จุดประสงค์ที่ไม่ได้ระบุออกมาตรงๆก็คือเราต้องการจะพลิกโฉมของการถ่ายภาพในวโรกาสต่างๆเหล่านี้ จากจากภาพที่ทุกกล้องจะต้องโฟกัสไป ที่ในหลวงเราเห็นข่าวเยอะมากเลยใช่ไหมฮะแต่เราไม่เห็นประชาชนที่มาในวันนั้นเพราะมันเป็นการเปลี่ยนมุมมองว่าโอ๊ยมันเหมือนกับที่มีมีใครสักคนหนึ่งให้สัมภาษณ์ว่าที่เขามานะคะมามา นั่งรอตั้งแต่ เย็นของวันที่สี่ธันวาเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้มาดูในหลวงเขาอยากให้ในหลวงเห็นเขา ซึ่งเราก็ใช้หลักนี้ ว่าเออคนธรรมดาแต่มาจากทั่วประเทศในวันเดียวกันเนี่ย เป็นยังไงเขาคือใครอันนี้ก็เอ่อเบื้องหลังของกองราชองครักษ์ ก็ใช้ช่างภาพทั้งหมดห้าสิบคนนะฮะอันนี้ให้ดูเร็วๆเป็นตัวอย่างซึ่งก็พิมพ์จับพิมพ์หนังสือด้วยก็ถือว่าเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์ไปด้วย ทีนี้เนื่องจากตัวดิฉันเองเป็น ที่ปรึกษาของมิวเซียมสยามด้วยนะคะก็เลยเลยได้ใช้ กลุ่มช่างภาพสหภาพเนี่ยไปทำ เรื่องหนึ่งที่อาจจะคล้ายๆกับประเด็นที่เรามาคุยกันวันนี้ก็คือ นิทรรศการภาพถ่ายในหัวข้อรักสร้างสรรค์นะคะ ภาพถ่ายก็จะบอกรักสร้างสรรค์สยามภาพถ่ายก็จะบอกให้เห็นนะคะโดยไม่ต้องพูดไม่ต้อง อบรมกันมากว่าเอ้ยชีวิตที่สงบสุขสันติเนี่ยมันเริ่มเริ่มมาจากความรักความเมตตาก่อนนะคะอันนี้ท่าน องคมนตรีเอ๊ะใช่ไหมด็อกเตอร์อะไรนะ สุเมธมาเปิดงานให้ค่ะสสสก็ร่วมจัดอีกนั่นแหละ เนี่ยแล้วแต่ช่างภาพจะตีความนะรักอิสระเสรีภาพรักธรรมชาติรักอะไรได้หมดอ่ะหรือว่าภาพสัตว์ต่างๆซึ่งเราอยากจะให้ผู้ชมภาพถ่ายเหล่านี้นะอันนี้อันนี้เป็นเป็นเรื่องสำคัญของสหภาพให้คิดเองให้ซึมซับเอาเองเพราะว่านานเหลือเกินที่ในโรงเรียนในสถานศึกษารวมทั้งการอบรมของผู้ปกครองในครอบครัวนี้จะใช้วิธีสั่งสอนนะคะสั่งสอนเป็นสูตรสำเร็จประเภทว่า ทำดีต้องอย่างโน้นต้องอย่างนี้อะไรต่ออะไรแต่ว่าบางอย่างที่ฟังดูเหมือนเป็นนามธรรมเนี่ยนะมันสอนกันไม่ได้เรื่องความมีจิตใจ เมตตาเรื่องความเข้าใจในเพื่อนมนุษย์หรือว่าการให้ที่แท้จริงซึ่งดิฉันอยากจะบอกว่ามันไม่ใช่การเสียสละนี่คือคติส่วนตัวที่ถือมาตลอดอะไรที่เรารู้สึกว่าเราเสียสละเนี่ยนะ เดี๋ยวเราก็หมดแรงเองอะทำทำไปเอ้ยทำไมไม่เห็นบุญคุณเราเอ้ยทำไมเขาลืมเราอย่างงู้นอย่างนี้แต่ถ้าเราให้ด้วยความรู้สึกเป็นสุขนะคะสุขใจที่ได้ให้รวมทั้งอีกอย่างหนึ่งของแถมของสหภาพก็คือสนุกด้วย นั่นแหละผลงานมันจะยิ่งบานปลายออกทุกทีนะฮะโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเราให้อะไรไปบ้าง แล้วผู้รับก็จะเกิดความปิติที่ไม่มีใครมาเที่ยว รู้สึกเหมือนกับว่าเป็นเป็นเจ้าหนี้บุญคุณ อันนี้มิวเซียมสยามแล้วก็ไม่เกี่ยวกับงานเพื่อสังคม แต่อาจจะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะก็ กระทรวงการต่างประเทศให้ไปถ่ายรูปที่ศรีลังกา แล้วเราก็เอาเรื่องของพระอุบาลีเถระพระสงฆ์ไทยสมัยอยุธยาที่กลับไปฟื้นฟูพุทธศาสนาที่ศรีลังกา เอามาเป็นองค์ความรู้นะคะซึ่งมิวเซียมของเราก็มีหน้าที่ที่จะ ให้ความรู้เกี่ยวกับสังคมประวัติศาสตร์ของประเทศไทยอยู่แล้ว เราพบว่าเรื่องของศาสนาอย่างที่พูดเมื่อกี้บางเรื่องมันน่าเบื่อนะคุยกันมากๆเนี่ยอย่างวันนี้ดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าท่านที่นั่งอยู่เนี่ยจะนั่งฟังครบวิทยากรทั้งแปดท่านหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนนิดหนึ่งวิธีการนำเสนอเนี่ยมันก็จะสามารถดึงดูดได้โดยที่เป็นหัวข้อประเด็นเดียวกัน อย่างอันนี้เราก็บริการสังคมด้วยการ เปิดมิวเซียมสยามให้มาแสดงภาพถ่ายชายแดนใต้หัวใจเดียวกัน อันนี้ประมาณสองปีแล้วนะคะ ซึ่งก็มีเหล่า เอ็น จี โอ จากภาคใต้จากที่ต่างๆมาช่วยกันจัดเยอะแยะไปหมด อาจจะเป็นครั้งแรกก็ได้ที่มีการจัดมหกรรมชายแดนใต้แบบ ผู้คนมีส่วนร่วมอย่างมากมายนะคะโดยที่ไม่ใช่ส่วนราชการแล้วก็ไปเอารถบัสไปขนใครมาดูอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เป็นการศึกษาวัฒนธรรมไปด้วย อันนี้ภาพถ่ายไม่ให้ดูเพราะว่ามันยาวนะคะ ก็เป็นนั้นว่าเครือข่ายของเราก็ขยายไปเรื่อยๆ จากกลุ่มช่างภาพเล็กๆนะคะ แล้วก็ ตอนนี้ เอาละหลังจากที่มีเครือข่ายอะไรมากมาย ปีห้าสี่นะคะ ก็เกิดน้ำท่วมภูเขาถล่มภาคใต้ เราก็สามารถขอพื้นที่ตรงนี้ ตรงตรงพารากอนติดติดกันเนี่ยนะ มาจัดนิทรรศการภาพถ่ายโดยใช้ภาพของผู้สื่อข่าวในท้องถิ่นเป็นหลักนะคะแล้วก็รับบริจาคเงินกันหน้าหน้าบันไดเลื่อนเลย เพราะว่าความเสียหายครั้งนั้นเนี่ยรุนแรงมาก แล้วก็ ฉับพลันจนกระทั่งของบริจาคที่ส่งลงไปเนี่ยมันไม่ถึง ไม่ถึงทันท่วงที เราใช้วิธีเปิดนิทรรศการนะคะแบบปริ้นกันภายในสองวันเลย ด้วยความที่มีคนมาช่วยมากมายในวงการถ่ายภาพเนี่ย แล้วก็มีสื่อมานะคะก็ช่วยกันทุกคน ขายหนังสือเอาหนังสือทั้งหมดที่มีของสหภาพเนี่ยมาตั้งขายตรงนี้เลย แล้วก็เปิดนิทรรศการก็มีรัฐมนตรีมาเปิดให้ เพราะฉะนั้นก็เป็นข่าวข่าวใหญ่เลยได้ออกทีวีทุกช่องเลยนะคะแล้วก็ขายหนังสือที่อสมททุกอย่างนี้นะเกิดจากการ กดโทรศัพท์ขอความร่วมมือ โดยไม่ไม่ใช่หาสปอนเซอร์เป็นเงินนะขอที่หน่อยขอช่วยกระจายเสียงให้หน่อยช่วยเอาไปตั้งขายให้หน่อยนะ ทั้งหมดนี้เนี่ยเราหาเงินช่วยภาคใต้ได้ ประมาณเกือบล้านบาท แล้วสิ่งที่ดีนะคะมันมาจากประชาชนที่เดินเดินอยู่เนี่ยคนละร้อยสองร้อยนะคะ เพราะฉะนั้น ประสบการณ์ครั้งนั้นเนี่ยอันนี้ลูกของสิงห์ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
เดี๋ยวอีกแป๊บเดียวแป๊บเดียวประสบการณ์ครั้งนั้นนะคะมันมันสอนตัวเราเองนะคะว่าเฮ้ยเราต้องอนุญาตให้คนเราดีบ้างห่วยบ้างนะคะเวลาที่เขาอยากจะทำดีเนี่ยเขามาร่วมกับเราแบบชนิดที่ว่าขอให้มีมี organizer ทำดีเขามาเองแต่สักประเดี๋ยวเขาจะไป ไปเข้าผับเขาจะเอ่อไปเตะต่อยกับใครหรือว่าอาจจะปางหมาไปบ้างอะไรต่ออะไรเราไม่ต้องไปยุ่งกับเขาไม่ต้องไปถือนะคะเพราะว่าถ้าว่าทุกคนคนไทยทุกคนมันดีกันหมดเนี่ยโลกนี้มันจะน่าเบื่อสักแค่ไหนใช่ไหมคะ แล้วก็ทำเท่าที่ทำได้แต่ปัญหาอยู่ที่เราจะรวมกันเอายังไงแล้วก็ทำอะไรเราก็ชี้ทางออกบอกทางไปให้เขาว่าเอ้ยคุณมานี่สิมาช่วยแพ็คของคุณมานี่สิยิ่งถ้าเป็นอย่างเมื่อกี้ศิลปินนะแค่ยก ยกโทรศัพท์ไปบอกว่าเฮ้ยอยากช่วยน้ำท่วมใช่ไหม ขอครึ่งชั่วโมงเองมาขึ้นเวทีตรงนี้เครื่องเสียงตั้งไว้พร้อมเพราะมีคนบริจาคมาแล้ว อะไรอย่างเงี้ยเขาก็มากันเรียกว่าต่อคิวกันแทบไม่ทันเลยเพราะมันมันส่วนหนึ่งมันต้องนี่คุณเกณฑ์หลงใช่ไหมเนี่ย ศรีริต้าค่ะเขาน่ารักมากเขาเอาเสื้อยืดของเขามาประมูล ไม่รู้ว่าดาราเยอะแยะไม่รู้ใครมั่งเขามาต่อคิวกันขอขึ้นเวทีเลยนี่เพื่อนสิงห์นี่ใช่ไหม เอาละอุ้ยนี่สิงห์ก็มาสิงห์ก็มาค่ะ ก็ อันนี้ให้ดูว่าภาพถ่ายนะคะ อานุภาพของภาพถ่ายเนี่ยมันทำอะไรได้เยอะแยะมากมายเหลือเกินเพียงแต่ว่าเราบอกว่าเราจะเอาไปทำอะไรเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเอจะบอกว่าคนไทยเดี๋ยว คำพูดที่ติดปากนะคนไทยสมัยนี้ ดิฉันไม่เชื่อเพราะคนไทยสมัยก่อนนะส่วนที่ห่วยก็มีแต่เราไม่จำ เราก็จะหวนหาอดีตกันแต่ว่า เหตุการณ์น้ำท่วมอีกครั้งหนึ่งมหาอุทกภัยภาคกลางก็ได้พิสูจน์ว่าเฮ้ย มีคนอยากจะช่วยมีคนอยากจะทำอะไรเยอะมากขอให้มี organizer ที่ไม่เก็บหัวคิวซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาและมีประสิทธิภาพเท่านั้นเองอันนี้เรายังช่วยแต่งเพลงเลยเพลงหนึ่งชื่อทุกข์รวมไทยหนูมิเตอร์มาร้องให้ฟรีอาจารย์ธนิตบันทึกเสียงให้ฟรีออกโทรทัศน์ทุกช่องนะนี่คือภาพถ่ายซึ่งปกติมือธรรมดากล้องธรรมดาจะถ่ายไม่ได้อย่างนี้เราก็ไปเอามานำเสนอแล้วก็ทำมิวสิกวิดีโอส่งไปตามสถานีโทรทัศน์เอาอันนี้สิงห์อีกแล้วพื้นที่ชีวิตก็มาถ่ายเรา นี่ไงสิงห์ก็นอนอยู่ค่ะอันนี้ของบริจาคของบริจาคเหล่านี้ มันไม่ไปไม่ถึงมันก็ลอยน้ำไปก่อนเรารำคาญเราก็เลยสร้าง หน่วยเคลื่อนที่เร็วขึ้นสองหน่วยนะฮะเป็นช่างภาพบ้างไม่เป็นช่างภาพบ้างหน่วยที่หนึ่งชื่อกระบวนการกู้โลก อีกหน่วยหนึ่งชื่อ นักเดินป่าอาสากู้ภัยก็คือหน่วยกู้ภัยภาคใต้เข้ามาเข้ามาตอบแทนบุญคุณคนกรุงเทพด้วยการยกกันขึ้นมาเลยนะอันนี้คือเรื่องของน้ำใจ เสร็จแล้วเราก็หาเงินมาซื้อเรือ ซื้อให้หน่วยละสี่ลำนะขอบริจาคแป๊บเดียวอ่ะคือช่วงนั้นต้องยอมรับว่าเราอยู่กันได้นะคะสามเดือนกว่าโดยไม่ต้องมีรัฐบาล คือรัฐบาลอ่ะอยู่ไปเถอะสัมภาษณ์ไปเถอะแต่ว่าทางปฏิบัติมันไม่มี แล้วก็ไม่ต้องมีตำรวจจราจรเราก็อยู่กันได้ นะอันนี้ทำให้มองเห็นแง่ดีของคนไทยขึ้นเยอะเลย เราก็ใช้เวลาทุกวันนะทุกวันจริงๆเลยประมาณสองเดือนครึ่งเนี้ยออกลากเรือหาของไปแจกตามซอยลึกๆที่ที่คนอื่นเขาเข้าไม่ถึงแล้วก็ระหว่างนั้นก็เก็บภาพมาด้วยพวกช่างภาพนี่แหละค่ะเป็นอาสาสมัครนะบางคนไม่ถนัดก็ไปหาของมามาแพ็คของอะไรต่ออะไรแล้วก็จัดนิทรรศการภาพถ่ายไปด้วยเพราะเวลามันเยอะตั้งสามเดือนจัดตรงไหนนะตรงนั้นได้เงิน ได้เงินเราก็เอาไปซื้อของต่อซื้อเรือต่ออุปกรณ์กู้ภัยอะไรสารพัดไปหมดเลย แล้วมันก็เป็นข่าวอยู่พอสมควรนะกลุ่มเราสองกลุ่มเนี้ยก็ช่วยสามารถช่วยคนได้เยอะมากหาเงินก็ได้เยอะมากสิ่งที่ดีก็คือว่าเป็นหน่วยเฉพาะกิจไม่ได้ตั้งเป็นมูลนิธิไม่ได้ตั้งเป็นองค์กรอะไรทั้งนั้นเพราะฉะนั้น พูดง่ายๆนะภาษา ธุรกิจธุรการก็คือเคลียร์เงินหน้างานจบจบตรงนั้นเลยไม่มีการกักไว้ทำอะไรต่อนะฮะ อันนี้จัดนิทรรศการเยอะมากศิลปินก็มาช่วย สามสี่ รอบนะฮะที่ศูนย์การค้ารูปนี้ที่ฉันถ่ายเองนะนี่คนไทยนะถ้ายังคิดว่า กว่าจะทำดีได้ช่วยกันแล้วก็ หันมาช่วยสังคมเนี่ยนะ ป่านนี้ไอ้หนูคนนี้อายุสองเดือนเนี่ยคงเดทไปแล้ว สาเหตุเกิดจาก พื้นที่ต่างๆที่ไปช่วยเนี่ยนะเกี่ยงกันตรงนี้เป็นของกาชาดตรงนี้เป็นของเอ่อใครต่อใครเรือลำใหญ่เข้าไม่ได้นี่เขาอยู่ในสลัมนะสลัมที่ถูกถูกเบียดบังพื้นที่เป็นสวนสาธารณะแล้วก็สลัมนั้นก็น้ำเน่าแบบ เยอะมากพอห้าโมงเย็นนะต้องมากางมุ้งในสวนสาธารณะอันสวยงามที่อยู่ติดกับสลัมของเขาซอยพหลโยธินสี่สิบแปดแล้วก็ แม่ลูกอ่อนคนนี้ลูกเขาแพ้นมโปรตีน โอ้โหยังจำได้เลยเราต้องวิ่งไปหานมที่ไม่มีโปรตีนอะไรสักอย่างเนี้ยเขาจดมาให้นะฮะ เรียกว่าต้องลุยน้ำเน่าเอาเข้าไปให้ ก็ประสบการณ์ในการ ทำภาพถ่ายภาพนี้ก็มีส่วนอย่างยิ่งในการรณรงค์คือคุณพูดให้ตายนะเรื่องอย่าทิ้งขยะลงในน้ำอะไรต่ออะไรไม่มีใครฟังภาพนี้เอาไปลงพันทิป ภายในสองวัน เรียบสำนักงานเขตมาเก็บหมดเลยคือมันเป็นเป็นแอ่งน้ำวนนะฮะอะไรอะไรที่ถูกพัดก็จะมาอยู่ตรงกองอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นไอ้วิธีพูดให้น้อยเนี่ยนะบางทีมันก็ได้ผลนะ ดูดูหน้าตาของของหน่วยกู้ภัยเราแต่ละคนเนี่ยหน้าตาไม่ใช่คนดีเลยนะแต่ว่า แต่ว่าทำทุกวันทำจนเท้าเปื่อยจนหลังจะหักอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นบางอย่างเราตัดสินกันด้วยคำพูดหรือหน้าตาเนี่ยมันไม่ค่อยจะได้หรอกโดยเฉพาะในยามคับขันอย่างนี้ค่ะ อันนี้อันนี้สแตมมาช่วยร้องเพลง ก็ แล้วก็เราก็ทำเสื้อยืดขายนะฮะมันจะเฟี้ยวกว่าเสื้อที่ขายอยู่หน้างานนี้หน่อยขอโทษนะคะขบวนการกู้โลกนะเรามียานกู้โลกนี่มีนายแบบก็อาศัยฝีมือช่างภาพเนี่ยค่ะถ่ายรูปเท่ๆนะแล้วก็มีนายแบบค่าตัวฟรีแล้วเราก็เอาขึ้นเว็บปึ๊บเดียวนะเป็นพันตัวสั่งซื้อมา นี่ให้ให้แอดคาราบาวไปใส่ขึ้นเวทีคอนเสิร์ต คนก็มาถามซื้อกันแบบโอ้โหไม่หยุดเลยค่ะก็อันนี้คือตัวอย่างของงานที่ทำมาสรุปง่ายๆสั้นๆนะคะก็คือว่าบางอย่างเราจะคาดไม่ถึงว่า มันเริ่มต้นจากมือสองมือเปล่านะคะแต่อาศัยวิธีคิดที่ทะลุทะลวงสักนิดหนึ่งว่าเอ้ยเราจะพลิกโฉมวงการยังไงเราจะ ช่วยช่วยเหลือสังคมยังไงนะคะโดยที่เราเองไม่ต้องรู้สึกว่าสูงส่งหรือ ว่าเสียสละอะไรมากมาย แล้วก็เคล็ดลับก็คือหาคนมาร่วมกันทำให้มากที่สุดเหมือนกับพลังมดที่ว่าตะกี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเอ่ออะไรอะไรมันทำไปแล้วผ่านไปแล้ว นี่กว่าจะหารูปมาให้ดูได้นะแทบตาย เพราะว่า ไปรื้อคอมพิวเตอร์ดิฉันไม่เคยแบบเก็บรวบรวมรูปพวกนี้ไว้เลย เพราะคิดว่า วันนี้ทำเสร็จนะคะพรุ่งนี้มีอะไรทำต่อ ก็คิดไปเรื่อยๆ ในฐานะของนักปฏิบัตินะคะแต่ยิ่งทำมันก็ยิ่งยิ่งได้เครือข่ายได้อะไรมากขึ้นทุกที ก็โดนลูกเตือนแล้ว เพราะฉะนั้นลงได้แล้วใช่ไหม ต้องต้องต้องเคารพวิทยากรขอขอบคุณค่ะ